ได้บุกเข้ามาโจมตีและอาละวาดปล้นทำลายโรงเรียนที่เมรินสอนหนังสืออย่างทารุณและโหดร้าย
แอะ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 ใครขัดขืน ยิงทิ้งทันที พวกเราจะประกาศศักดาให้รัฐบาลรู้ว่าเราคือศัตรูตัวร้ายกาจที่ปล้นและทำลายได้แม้แต่เด็กและผู้หญิง เอ๊ะเอ๊ะ
พวกโจรโม่งป่าบุกมาแล้วเด็กๆ เดี๋ยวตามครูมาเร็ว ไปหลบที่หลุมหลบภัยก่อนนะเด็กๆ ฮะฮัลโหลพี่กระรอก ตอนนี้มีพวกโจรบุกมาปล้นโรงเรียนแล้วค่ะ ช่วยเราด้วยนะคะพี่
ฮัลโหล เมลิน เมลิน ไม่ได้การละ บุญมาเหรอ ช่วยส่งโดรนไปช่วยแฟนฉันที่ภาคใต้ที เมลินกำลังแย่ ใจเย็นๆนะกระรอก โดรนของเรามันยังไม่เร็วพอที่จะบินข้ามจังหวัดไปภาคใต้ในตอนนี้น่ะ ใจเย็นๆนะเว้ย โถ่เว้ย กระรอก นั่นนายจะไปไหนอ่ะ เราจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้นะ ถ้าจะไปขอให้ตำรวจช่วยน่ะ ไม่ได้นะ กลับมานะกระรอก ถ้าจะไปขอความร่วมมือให้ตำรวจช่วยน่ะ ไม่ได้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะกระรอก
กระรอกได้ฝืนคำสั่งบุญมา เขาได้เปิดเผยตัวเองว่าเขาคือกัปตันมาคอ หวังเพื่อไปขอเครื่องบินความเร็วเสียง เพื่อไปช่วยเมริน แฟนสาวอันเป็นที่รัก ที่กำลังถูกกลุ่มโจรโม่งป่าทำร้ายที่ภาคใต้ ฝ่ายผู้กำกับการกรมตำรวจได้ใช้เครื่องบินความเร็วเสียงไปส่งกัปตันมาคอโรงเรียนที่เกิดเหตุ เด็กๆ วิ่งไปหลบชั้นใต้ดินนะ เดี๋ยวครูจะไปช่วยเพื่อนๆของเธอทางนู้นก่อน พวกเธออย่าได้ออกมาจากหลุมหลบภัยเป็นเด็ดขาดเลยนะ เข้าใจไหมเด็กๆ
ทุกคนออกมารวมตัวกันข้างนอกให้หมดใครขัดขืนตาย พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะ ที่นี่มีแต่เด็กกับผู้หญิง ไม่มีเงินให้พวกแกหรอกกลับไปซะ เก่งนักใช่ไหม ไอ้ครูใหญ่ ตายซะเถอะแก ฮ่าฮ่า
หยุดยิงนะ เดี๋ยวเด็กๆโดนลูกหลง โอ๊ย
อย่าคิดว่าผู้หญิงข้าจะไม่กลัวนะเว้ย ตายซะเถอะ นี่ไงฮ่าฮ่า
โอ๊ย
ครูเมรินอย่าเป็นอะไรนะคะคุณครู เมริน พี่มาช่วยแล้ว อดทนไว้ ไอ้นี่มันมาจากไหน พวกเรายิงมันเลย อย่าให้มันรอดไปได้ อะไรกันเนี่ย กระสุนปืนเจาะเกราะของมันไม่ได้เลย ชุดมันทำด้วยอะไรนะเนี่ย กันกระสุนได้ ตาฉันเอาคืนบ้างละแก นี่ไงแก เย้า เก่งนักใช่ไหมแก เอาระเบิดไปกินซะวะ ทำอะไรมันไม่ได้เลย พวกเราหนีก่อนแล้ว
ครูเมริน ครูใหญ่อย่าเป็นอะไรนะคะ ครูคะ
หนูไปหลบก่อนเร็ว เดี๋ยวน้าจะจัดการเอง
เสร็จเราละมันกำลังเผลอฮะ
นี่นะแกจะเล่นทีเผลอเหรอ
เอื้อ
ตายซะเถอะ เมริน เป็นยังไงบ้างเมริน ฟื้นสิ เมริน
คุณคือใครคะ
เมริน นี่พี่เองนะ พี่กระรอกเอง เป็นยังไงบ้างเมริน
พี่พี่กระรอก พี่กระรอกจริงๆด้วย น้องดีใจที่พี่กระรอกมาอยู่ตรงนี้ มาช่วยน้อง
มันถอดหมวกกันน็อกหน้ากากออก
โปรดติดตามชมได้ใหม่ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ